การเรียนออนไลน์มันแก้ไขปัญหาได้จริงๆเหรอ ผมชื่อชัดเจน เป็นนักศึกษาซึ่งแทบไม่ได้ใช้ชีวิตแบบเด็กมหาลัยเลย เพราะอะไรเหรอ เพราะการเรียนการสอนออนไลน์ไง
ในหน้าที่ 47 นะครับ จะมีแบบฝึกหัดอยู่ 2 หัวข้อใหญ่ๆ ซึ่ง 2 หัวข้อนั้นคือการบ้านของนักศึกษานะครับ ส่วนรายละเอียด
เวลาเรียนทีไรเน็ตแม่งก็ชอบมีปัญหาตลอด
ในโครงสร้างของบทความหน้า 48 นะครับ นักศึกษาจะต้องสรุปให้ได้นะครับว่า ผู้เขียนต้องการสื่อความหมายอะไร
โอ้ยมึงจะซ่อมเหี้ยอะไรนักหนาวะ เวลาที่ผมเคลียร์งานเสร็จ ผมก็มักจะหาเวลาว่างทำงานอดิเรกอยู่เสมอ ใช่ งานอดิเรกของผมแม่งก็คือเล่นกีตาร์นั่นแหละ คืออย่างน้อยที่สุดมันก็ช่วยทำให้ชีวิตผมดูไม่น่าเบื่อจนเกินไป แต่ความสุขก็มักจะอยู่กับผมได้ไม่นานนัก
เอาละครับ ให้นักศึกษาทุกคนจับคู่เพื่อทำ PowerPoint นำเสนอ ในหัวข้อหน้า 77 ในครั้งหน้าเราจะเอามา present ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ
สำหรับผมนะ งานกลุ่มในช่วงเรียนออนไลน์แม่งคือความบรรลัยชั้นดีเลย เพราะไอการสื่อสารที่ไม่เหมือนกับอยู่ในห้องเรียนนี่แหละ
ส่วนในช่วงวันอังคารหน้า ที่เป็นวันหยุดราชการเดี๋ยวอาจารย์ต้องเช็คดูอีกทีก่อนนะครับ
จานติดโควิดหรือเปล่าเนี่ยครับ
ว่าวิชาของเราจะหยุดได้ไหม
ผมพนันได้เลยว่ายังไงวันนั้นก็ไม่ได้หยุดเรียนหรอก ผมเพียงแค่อยากจะกลับไปเรียนที่มหาลัย ได้เจอเพื่อน ได้ใช้ชีวิตแบบปกติสักที ไอ้บาสมันตอบอย่างวะ แม่ง แม่งเอ้ย หืม เมื่อกี้กูฝันไปอย่างนั้นเหรอ กะแล้วไม่มีผิด ในที่สุดผมก็ตัดสินใจเดินออกมานอกห้อง ผมแม่งทนไม่ไหวจริงๆ ผมต้องคุย ผมต้องระบายกับใครสักคนหนึ่ง ซึ่งหวยก็ดันมาตกที่ไอ้บอลเพื่อนของผมเอง
ฮัลโหล
ฮัลโหลบอล มึงว่างปะ
เออจริงๆตอนเย็นอ่ะกูมีสอนต่อแต่ตอนนี้ก็พอจะว่างนิดๆหน่อยๆอะมีอะไรวะไอ้เจน
วันนี้แม่งโคตรซวยเลย เน็ตหลุด ตามเนื้อหาก็ไม่ทัน งานกลุ่มแม่งก็เสือกเลือกหัวข้อไม่ทันอีก
เชี่ย fuck up จัดเลยว่ะกูเข้าใจมึงจริงๆว่ะ
แล้วมึงอะว่าที่ครูฝึกสอนเป็นไงบ้างวะ
เฮ้ยเอาตรงๆนะการสอนออนไลน์แม่งคือไม่ work เหมือนตอนสอนในห้องเรียนอะและบางทีคือเด็กนักเรียนอะบางคนที่ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวเรียนอะและแบตหมดอะคือกูแม่งเข้าใจ feel เลยว่ะ แต่ก็อย่างว่าแหละนักเรียนบางคนก็แอบฉวยโอกาสหนีบ้างอะกูก็สุดจะรู้จริงๆว่ะ อีกอย่างนะเวลากูขอให้นักเรียนเปิดหน้าจอเวลา cap อะเพราะว่าต้องส่งอาจารย์อะนักเรียนบางคนที่เปิดหน้าจอไม่ได้จริงๆกูก็เข้าใจนะแต่บางคนก็บอกไม่สะดวกเฉยๆอะไม่ได้บอกเหตุผลอะไร ไอ้ข้อเนี้ยกูพอรับได้นะเพราะกูรู้ว่าเน็ตของนักเรียนแต่ละคนอะมันไม่เหมือนกันจริงๆแต่เวลากูถามเช็คชื่ออะระหว่างคาบแล้วก็เงียบหายไปพอขาดจนจะไม่มีสิทธิ์สอบแม่งก็โยนให้เป็นความผิดของกูอีก เอ้อดีว่ะทั้งๆที่กูพยายามพูดดีๆกับนักเรียนแล้วนะ
เออ มึงก็ใจเย็นๆ
เออเออ คือกูก็แค่บางทีก็ไม่เข้าใจนักเรียนจริงๆว่ะ ว่าแต่มึงอะเล่าให้กูฟังบ้างดิ
คือเรื่องมันเป็นงี้เว้ย